ในรุ่นอายุสิบปีนะครับนะครับมาชมการแข่งขันในคู่ฟันนัดดบกันต่อนะฮะ รุ่นอายุไม่เกินเจ็ดปีนะครับ
เคยมีได้ยินว่าเคยมี
ลองฟังไหม บัง ฟังไหม
ฮะ อ่า เช็ค มางั้นมา โลโล test อ่ะได้ฮะกลับมาชมกันต่อครับคู่นี้ ทีมเลย เดี๋ยวดูกันครับแหมรุ่นเจ็ดปีนะครับ ทางด้านสีม่วงนี่น่าจะเป็นทางด้านของ
ยาลาซิตี้
ยะลาซิตี้อะคาเดมี่บีครับเจอกับทางด้านของยะลาซิตี้อะคาเดมี่เอ ต้องเอาวอย
อะไรมา
เอาเลยครับโอ้เผลอแป๊บเดียวเข้าแล้วเล่นเลยไอ้หนูเล่นเลยไม่ต้องรอแล้วเออให้เขาดีใจไป ไปตา เอาเลยครับแม่ตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์สับด้วยขวาครับแม่ลูกนี้เกี่ยวบอลไม่ติดจับจังหวะบอลมายกเข้าซ้ายเอาละครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ครับฟาว
บัง
ขอโทษเพื่อนด้วยฮะขอโทษเพื่อนด้วย เออขอโทษเพื่อนด้วยฮะหมายเลขเก้าสิบชื่ออเดลหรือเปล่า น้องฮากิมมั้ยเนี่ยไม่ใช่ <laughs> โอ้โหเอาเลยครับ ลูกนี้ครับเปิดโค้งๆมาครับ
บางตัวนั้นน่ารักมั้ง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ เอาละครับยังอยู่จับจังหวะมาครับลูกนี้มาแล้วแล้วก็ตรงนี้จับมาอีกครั้งยิงที่ขวาลอดขาเอาละครับแม่คงกินกันอยู่อารากานัวอารากาเนียแล้วก็ลูกนี้ยังไงดีจับมาโยกเข้าซ้ายเอาละครับลูกนี้ยังอยู่โอ้ดูครับแม่จับจังหวะมาครับแม่คาดผมด้วยดูครับเล็กแต่แจ๋วลูกนี้มาแล้วก็โอ้โหแม่หลุดออกข้างไปครับ
ไปแล้ว
เอาเลยฮะ เริ่มกันต่อ
อะไร
โอ้นี่เล็กๆรุ่นเจ็ดขวบนี่ถือว่าน่ารักกันเลยทีเดียวเอาละครับจับจังหวะมากันอีกครั้งไม่รู้อันไหน A อันไหน B แล้วก็โอ้โหแม่ลูกนี้ หลุดออกหลังไปครับ
เอสีม่วง
โอ้นี่ครับแม่น่ารักด้วยครับ
เอสีม่วง
อ๋อชุด A สีม่วงนะโอ้น่ารักด้วย โอ้เอาละครับโยนยาวๆมาจังหวะนี้อ้าวแหกแล้วชนกันเองเอาละครับจับจังหวะมาแล้วก็ยะลาเอลากเข้ามาจังหวะนี้ง้างเท้าจ้าเอไปไหนแฟบเข้ามือของผู้รักษาประตูไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวตอนซ้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเป๊ะเป๊ะกันเลยทีเดียวเอาละตรงนี้สาดยาวมากันอีกครั้งเอาละครับตรงนี้จัดมาอีกครั้งโอ้โหแม่โอ้หมายเลขสิบเอ็ดน่าจับตามองครับโอ้โหดูกางเกงครับแม่ยาวเกือบถึงตะตุ่มแล้ว โอ้โหเอาละครับแม่น่ารักกันเลยเร็วแล้วก็ลูกนี้ยังอยู่แล้วก็โอ้โหแม่โอ้โหทุกคนน่ารักเลยดู คู่ใส่เก่งโอ้ก็ถึงตะตุ่มแล้ว อ้าวโอ้โหเอาละครับลูกนี้ไปกันต่อ ดูดีครับจับจังหวะมาอีกครั้งเอาละครับไหลมาแล้วก็ยังไงดีอ้าวแหกหัวกระมัมตามคำเบนจังหวะนี้ฟาว โอ้โห เออดึงกางเกงขึ้นไอ้หนูดึงกางเกงขึ้นก่อนดึงกางเกงขึ้นก่อน เออไม่สนใจอะไรแล้ว เออวิ่งไปวิ่งมาเกงหลุดนึกว่าถุงเท้าหย่อนที่ไหนได้เกงหลุด <laughs> เอาครับยังอยู่เอาละครับยิงด้วยซ้ายครับลูกนี้แล้วก็หูมาติดเซฟทางด้านของรักษาประตู เอาเลยครับ โอ้ยครับ เดี๋ยวเล่นเข้ามากันต่อครับ ตัดติดจากมุมธงยกยัดเข้ามาแล้วแหละแล้วก็ลูกนี้ โอ้เข้ามือของประตูแล้วก็โยนยาวมาครับจังหวะนี้ครับไปกันต่อชุด A เอาละครับตัวนี้ยะลา A ไหลมายะลา A ยะลา A ยะลา A แล้วก็หูแม่นี่ครับเราไม่ได้ประสาประตูประสาประตูเฮ้ยอาจารย์เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น โอ้โหเกิดอะไรขึ้นแต่วันนี้ กำลังงงอยู่อาจารย์ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นี่ครับประสิทธิ์กำลังบอกว่าบอลจับไม่ได้ถ้าปล่อยแล้วห้ามจับไม่ได้นะฮะเออนะ คุยกันเลย เอาเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวดูจังหวะฟรีคิกลูกนี้ ขอบคุณมากบัง โอ้ขอบคุณน้ำส้มจากมารีฟด้วยฮะ
ทำเสียงเหมือนภาคการ์ตูน
เอาครับลูกนี้สัญญาณนกหวีดมายกมือไหลแล้วก็เรียบร้อยหูมาไม่ได้ แม่ประสิทธิ์บอกว่า ทัสบอลครับ ตั้งแต่จังหวะเออดึงกางเกงขึ้นก่อนเออนั่นแหละดึงก่อนดึงก่อนเออดึงเกงขึ้นก่อนเออนั่นแหละเดี๋ยวเกงหลุด โอ้โห แม่เอาละครับแม่วิ่งไปก็ห่วงเกงเอาลูกนี้ ยังอยู่เอาลูกนี้แย่แล้วก็ยาลาเอถูกขิงกันอยู่แล้วก็ลูกนี้โยกซ้ายกันตรงวันนี้ครับแม่แต่จังหวะไหลมาให้เพื่อนเอาละครับแม่ตวัดเข้ากลางมาเจอบีบเจอสอดดึงเบรกมือแล้วก็หลุดออกไปครับเออดึงเกงขึ้นก่อนเออนั่นแหละสอดเข้าไว้นี่ใส่เกงเรียบร้อยโอ้นี่ครับเอาเสื้อใส่ในกางเกงครับแม่กันกางเกงในปิ้นออกมา ดีแล้วมายิงซ้ายหูยลูกนี้ผ่านหน้าโกไปดื้อ เอาละครับโยนยาวมากันอีกครั้งเอาละลูกนี้ขาอ่อนเอาละครับแม่ลูกนี้หันมาจับจังหวะแปะมากันอีกครั้งรุ่นเจ็ดปีลากเข้ามายะลาเอยะลาเอยะลาเอลูกนี้ยะลาเอลูกนี้ยังอยู่ยะลาเอเอาละครับลูกนี้แล้วก็ยะลายะลายะลาลูกนี้ลูกนี้ยะลาแล้วก็ยะลายะลาลูกนี้ยังไงเขาโกมินังมาเลยไม่ต้องออกมาแล้วลูกนี้ยังอยู่แล้วก็มาแวนแล้วก็จ้าเอเอาละครับลูกนี้ครับโตมาทางซ้ายแวนแวนแฮนลูกนี้รถหมูความแล้วแล้วต่อมากันอีกครั้งมาต่อเร็ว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 แวว แล้วก็หลุดออกไป โอ้โหแม่เออไอ้หนูดึงเกงก่อนเออสอดกางเกง โอ้โหวิ่งกันควักเลยตอนนี้กางเกงจะหลุดตูดแล้ว เอาละครับตัวนี้ครับสอดมากันอีกครั้งเอาละครับแม่จับจังหวะมายะลาเอเจอบีแล้วเอาละครับเอเจอบีเอาละครับลูกนี้ยังอยู่เอาละครับแม่ลูกนี้ยังไงดีแล้วก็ยังอยู่แปะเข้ากลางมาพลิกมาโยกซ้ายแล้วก็โยกซ้ายโยกซ้ายขวาซ้ายขวาให้แฮบเรียบร้อยครับอดแดกเรียบร้อย โอ้โห ฮะ โอ้บอลก็ไปเอาละครับตอนนี้รองเท้าก็จะผูกเอาละครับแม่ยีนี้ขวา เฮ้ยโอ้โหมาชนเสาไปแล้วแล้วก็แล้วก็แฮวแล้วลูกนี้โอ้โหมีคนเจ็บหรือเปล่าอู้อินนาลิลามินนายระยูน ไม่ใช่ โอ้ โอ้เรียบร้อยครับแม่จังหวะนี้ครับโดนโชเล่เกี่ยวข้างครับแม่การสะบัดแตกกันเลยทีเดียว โอ้ โอ้โห โอ้โห เอาครับ เออกล้องตามไม่ทันด้วยกล้องหลัก เหินอยู่ตอนนี้ เอาละครับ อีกโอ้โหอีกคนนึงมาสายอีกคนนึงก็ไม่ตื่นเลย พี่ยังอยู่เอาละครับแข็งโป๊กเอาละครับแม่ลูกนี้ไปกันต่อแข็งโป๊กใหญ่กว่าลูกนี้ใหญ่กว่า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 ลูกนี้ยังอยู่ใหญ่กว่าแฮวลูกนี้ ฟาว ฮัลโหลครับ ครับทำงานอยู่ครับอย่าโทรนะทำงานอยู่นะครับ ทำงานอยู่ครับทำงานอยู่ครับ เอาละครับลูกนี้ครับ โอ้โหนี่ครับจับจังหวะมาดูครับแม่โอ้โหนัวแข็งโป๊กใหญ่กว่าเอาละครับแม่ลูกนี้โต้มากันบ้างยะลาเอแหวนมาแล้วแหวน แล้วแล้วแล้วฮับวับแววแวว หลุดออกไปครับ เอาเลยครับ ดูดีครับ โอ้โห ลูกนี้เกือบไปครับแม่ เลื่อนมาจากริมเส้นกันอีกครั้งนะครับอาร์ครับลูกนี้ทุ่มมาอาครับแม่เจอสอนมาครับตรงวันนี้แล้วตันมาอีกครั้งนะครับแม่ก็หลุดออกหลังไป โอ้เนี่ยครับ เอาละครับตั้งแต่จากมุมธงเข้ามาครับ ลูกนี้ไหลมาเอาครับแม่เราก็โยกเข้าขวามาจากจังหวะ เรียบ ไรเยแล้วกันเยแล้วกันเยว้าวกันแค่วเฮียอู้หูแม่จังหวะนี้เป็นประตูเลยทีเดียวครับแม่ใครยิงยกมือด้วยยกมือด้วยหมายเลขอะไรยกมือยกขาด้วยยกขายกขาเออ <laughs> โอ้แม่ยิ้มหวานกันเลยทีเดียวแม่กำแพงหน้าหายไปสองซี่ โอ้เอาละครับก็มาชมกันต่อลูกนี้คนที่ขวา โอ้โหเอาละครับโยกมากันอีกครั้งนึงครับ เอาละครับจับจังหวะมาลูกนี้เจอเบียดมาครับ โอ้โห เอาละครับแม่พามาอีกแล้วมาอีกแล้วขวาแล้วก็ขวาเฮ้ยว้าว มาอีกแล้วโอ้โห ลูกนี้ เออยิ้มให้กล้องด้วยยิ้มให้กล้องยิ้มให้กล้องก่อนยิ้มให้กล้องเออยิ้มหวานโอ้โหหายไปสองซี่เหมือนกันไหมคนนี้
คุณแม่นั้นนั่งไม่ติดเนี่ย
<laughs> ไหนคุณแม่คุณแม่ไหนแม่แม่คนไหน นะ แล้วก็ แล้วก็ ยังอยู่แล้วก็อะไรอาจารย์หมดเวลา อ๋อหมดเวลา หมดเวลาอาจารย์อ๋อหมดเวลา กินน้ำก่อนโอ้โหดีครับแม่ทางด้านของหมายเลขสิบเอ็ดครับชื่ออะไรอ่ะ
ช่วยมีปะ
ฮะ ชื่ออะไรกินน้ำอยู่ เออฟ้ามีเหรอฟ้ามีไหวป่ะ
มีปะ
ไหวป่ะฟ้ามี ยังมองมองเอออยู่ตรงไหนวะเออ <laughs> ผมบอกเลยกล้องผมชัดจนสิว โอ้และแต่งตัวเรียบร้อยมาก โอ้นี่ฟ้ามีนะฟ้ามี โอ้ดีครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนน่ารักมากนะฮะโอ้เป็นกำลังหลักครับ
ไหวไหมนะ
เออ สวัสดีแฟนบอลทางไลฟ์สดด้วยนะครับสัญญาณชัดเจนหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์กันได้ นะครับ หายครับ ชาร์จด้วยนะ ชาร์จด้วยป่ะชาร์จวอชาร์จวอด้วย เอาเลยครับ สั่งแล้ว อัมรีครับอัมรีแต่อยู่ไหนฮะ อัมรีแต่ยกมือนิดหนึ่งฮะขอเสบียงด้วยบางขอเสบียง เสบียงให้ทีมงานนิดหนึ่งเสบียง
เสบียงอะไร
เสบียงอาหาร
รู้สึก
<laughs> ดูดิมันมาสายมันจะขอข้าวคิดดู โอ้โหมากระสายอีกคนหนึ่งตื่นสายอีกคนหนึ่งก็มาสายยังจะขอข้าวอีก โอ้อาครับท่านผู้ชมครับกลับมาชมมันต่อนะครับแม่นี่ครับมาแล้วครับแม่ทางด้านของ ฟามีครับโอ้โหนี่ครับวัยรุ่นพระอ้อมครับ โอ้โหดึงเออดึงเกงขึ้นก่อนฟามีกางเกงจะหลุดตูดแล้วดึงกางเกงขึ้นก่อนเออดึงดึงให้สุดเลยเอาให้ถึงลิ้นปีไปเลย โอ้เอาครับ เอาครับลูกนี้โอ้โห อาจารย์บอกว่ายังไงฮะอาจารย์รอสัญญาณนกหวีดหรือเปล่า ของเขาเคลียร์ หรือเปล่าอาจารย์ใครเคลียร์ สีม่วงเคลียร์ฟ้ามีไม่ใช่เรายิง อัลลอฮฺอักบัร สงสัยฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องต้องพูดยาวยาวีแล้ว โอ้นี่ครับความน่ารักของน้องครับ เอาละครับ มากันต่อครับ ลูกนี้เดินแย่เอาแล้วติดเครื่องไปแล้วฝามีตามบีแล้วฝามีฝามีเอาละครับแม่ดูครับอ่าลูกนี้ไปอยู่ทางของยะลาเอยะลาเอลำเลียงบอลมาตัดมาทางซ้ายฝามีต้องแย่แล้วใหญ่กว่าฝามีฝามีใหญ่กว่าแหกแล้วฝามียังไงดีฝามีต้องช่วยแล้วกำลังหลักอยู่ที่ฝามีแล้วก็ลูกนี้แหกแล้วก็ลูกนี้ไปกันต่อครับแม่เข้ามือของทางด้านของภาษาประตูครับภาษาประตูไหลกันมาใกล้ๆเอาละครับแม่จับจังหวะมายังไงดีลูกนี้เอาละครับแม่หน้าเป้าหายจะจ่ายบอลยังไงดีครับแม่วางบอลครับลูกนี้แล้วก็ตัดมาครับ
บอกว่าไม่ต้องซูมเข้าไปมาก
ฝามี แล้วก็ยังอยู่แล้วก็ไต่ลัดขาเอาละตัดเข้ากลางมาครับลูกนี้เอาละครับฝามียังไงดีฝามีใหญ่กว่าฝามีต้องเข้าแล้วฝามีลูกนี้ยังอยู่ฝามีแล้วก็ใหญ่ฝามีต้องคั่วแล้วเอาละก็ลำเลียงบอลมา แล้วก็เฮ้ย ยังอยู่ครับแม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอาละครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ แม่ใส่เสื้อกั๊กครับแม่เพราะว่าเสื้อนั้นเหมือนเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์ทำให้งง โอ้โหกินไข่ทอดอะไรเนี่ย นะ <laughs> กินมาถึงไลฟ์สดนะคิดดู อืมกินไข่เจียวเปล่า ฮะ ไม่แล้ว แล้วก็หน้าโกอันอะไรดูเอาละครับตรงนี้แล้วก็ยืนที่ขวาโอ้โหนี่ครับ เอาเลยครับ เออผมว่าฟ้ามีไม่ได้ลงมาเตะบอลครับผมว่าลงมาดึงกางเกงขึ้นอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ลงมาเตะบอลนะฟ้ามีนะลงมาดึงกางเกงอย่างเดียวอ้าวลูกนี้ไปกันต่อครับเอาละครับแม่ลูกนี้นี่เขาบริษัทประตูหน้าตาหล่อเหลาเลยเดียวครับของธนาสเตฟาน นะครับคู่คิกกันอยู่อาราโนอาราเนียลูกนี้อาราโนอาราเนียไอ้โอ้โห แม่ เกือบไปครับโอ้ผู้รักษาประตูหน้าตาหล่อเหลาเลยเดียวครับแม่ของทางด้าน แน็กชาลี นี่อยู่เอาละครับแม่ตัดยัดด้วยขวา ลูกนี้ยังอยู่ครับแน็กชาลีนี่สามประตูแน็กชาลีครับ เอาละครับลูกนี้ครับแม่ปล่อยเป็นแน็กชาชักลูกนี้ครับ เอาละครับยังอยู่ ทางด้านของยะลาเองเราเรียนบอลมาตัดมาอีกครั้งหนึ่งเอาละครับจับจังหวะแล้วก็ลูกนี้ครับแม่ไปกันต่อลูกนี้ตัดเทียมมาเอาแหกเข้ามาเอาละครับตอนนี้รถชนกันเองแล้ว
รองเท้าหลุดอะ
รองเท้าหลุดครับเกือกหลุดครับตอนนี้ เออ เอาครับเดี๋ยวดูความพร้อมก่อนครับ เอาครับโอ้โหเป็นลูกทุ่มที่แรงที่สุด เกี่ยววัดมาครับ ยะลาเอ ยะลาซิตี้เอลูกนี้หนูเนี่ยกันอยู่โอ้โหมาเป็นปลาชะคอกเลยเอาละครับลูกนี้ยังอยู่ต้องบี้ต้องบี้ต้องบี้ขยี้ยังอยู่แล้วก็ ไป อาจารย์โอ้ยฟาวหรือเปล่าอ๋อไม่ฟาวครับจังหวะนี้ขาซ้ายเตะขาขวากันเองแย่งกันเองแล้วตอนนี้ เอาครับ ยังอยู่ครับ อ่าครับมาตอนนี้ผู้ตัดสินกำลังบอกกฎกติกาน้องๆอยู่ครับแม่ซ้อนมันลูกแล้วตอนนี้ เอาเลยครับ อ่าครับลูกนี้ผู้ตัดสินบอกฟาวอาจารย์บอกฟาวก็ตรงนี้ห้ามเข้าจากด้านหลังครับอาจารย์บอกไม่ได้ครับไม่ซ้อ ไม่ได้ ห้ามเข้าจากด้านหลัง ใช่ไหมอาจารย์ห้ามเข้าจากด้านหลังใช่ไหมอาจารย์เอออาจารย์บอกใช่ นะ <laughs> ลูกนี้ยัดที่ขวาแล้วก็ชดใช้ยังอยู่ โอ้แม่เกินไปแล้ว เอาละครับไหลกันมาใกล้ๆครับ โอ้ผู้สาประตูหน้าตาหล่อเหลาเลยทีเดียวโอ้ดีครับแน็กชาลีโอ้หล่อด้วยเอาละครับ ทุบมาครับ เอาละครับลูกนี้มาอีกแล้วกลางเท้ากดที่ขวาโอ้ยโอ้แม่เอาอีกแล้ว โอ้โห เอาครับเปิดจากด้วยขวามาครับลูกนี้จับจังหวะบอลมาไม้ต่อเยลาซิตี้เอยกกระซ้ายอาราวันมาตามมาในแดนกลางฟ้ามีฟ้ามีใหญ่กว่าฟ้ามีแหงแล้วฟ้ามีเล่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 ฟ้ามีฟ้าเล่เล่ฟ้ามีบอลลอดขาเอาละครับตรงนี้ครับลำเลียงบอลมาเยลาซิตี้เอซ้ายรออยู่แล้วซ้ายอยู่แล้วแล้วก็ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับตอนนี้ฟาวครับ เอาละครับโอ้โหขอเล่นเองด้วยฟ้ามีเดี๋ยวดูความแรงของการออกบอลของฟ้ามีครับ โอ้โหแม่นี่ครับแม่เล็กแต่แจ๋วเอาละครับแม่ตามมาทางซ้ายเอาละครับเฮ้ยอาจารย์ฟาวอาจารย์แย่งกันเองอ๋อไม่ใช่ลูกนี้อยู่แล้วก็เอาละครับที่แหกขวดกันเองแล้วเอาละต้องมาฟ้ามีต้องเข้าบอลแล้วฟ้ามีแล้วแล้วก็แล้วแล้วแล้วก็แล้วแล้วก็ลบแล้วแล้วก็ไหลใสบิดจ้าเอเอาละครับอะไรนู่นอะไรเนี่ยแล้วตัวนี้เอาละหาบอลไม่เจอกันตอนนี้แปะแกะมาอีกครั้งยะลาซิตี้เอตัดมาทางซ้ายครับตอนนี้เอาละก็มองเพื่อนแล้วก็ยังไงดีฟ้ามีแหกแล้วแล้วก็ตรงนี้ยังอยู่เอาละครับยังอยู่แหกแล้วเตะไม่ได้ไม่ได้โดนเลยแม่บอลไม่โดนโดนแต่คนครับเรื่องนี้ โอ้โหแม่ เอาครับ โอ้ แม่ฟามีบอกผมมองอะไรได้ผมง้างเท้าได้ผมง้างก่อนตอนนี้จะโดนเท้าโดนคนไม่รู้ตอนนี้ขอได้ง้างกันก่อนเอาละครับเตะกันเองแล้วลูกนี้ แล้วก็โอ้โหอ้าวโอ้มีคนเป็นลมอาจารย์ <laughs> โอ้โหว้าวุ่นเลยทีนี้ เอาเลยครับ เอาละครับเปลี่ยนทุ่มครับ อาจารย์บอกว่าจังหวะทุ่มห้ามยกหางครับ <laughs> โอ้ยแต่ละคน
มีคนถามว่าสนามที่ไหนวะ
สนามผู้วาโกยครับ
จัส
เอาเลยครับลูกนี้ครับยังอยู่ โอ้โห ลูกนี้ชาลีแน็กชาลีนี่ครับแม่นะตอนเหลาๆอ่าครับยัดมาครับ
บอกบอกว่าไม่ต้องซูมเข้าไปมาก ของ ต้อง
เอาเลยครับ
เอ่อต้องต้อง ต้องไม่ต้องซูมเข้าไปมากนะ
ยังอยู่ ลูกนี้ครับ โอ้โหดูครับลำเลียงมันมาครับ รอตัวนี้โอ้โหยัดด้วยขวา อ่า มาอยู่ทางด้านของผู้รักษาประตูครับแน็กชาลีครับมาในนาตาหล่อเหลาเลยทีเดียว โอ้แน็กชาลีครับ
ลากแล้วก็ไข่ปลาน่ะ
ไหลมาใกล้ๆครับ ลูกนี้ยังอยู่เอาลูกนี้ยังไงดีหลัดมา แล้วก็ต้องเคลียร์ก่อนแม่เสี่ยงไม่ได้ครับ
หายแล้ว
เอาละครับ มากันต่อ ฟามี่ โอ้โหเกือบไปครับ ทัสบอลครับ เตะมุมเตะมุมไม่หนูเตะมุมไม่หนูลงมาช่วยก่อนเออประกบประกบเลยประกบ เออประกบเอออย่าให้ห่างก่อนเอาไว้แล้วก็ลูกนี้ครับมึงของภาษาประตูอะไรก็แฟบนักชาลี อ่าละครับจังหวะนี้ครับไปกันต่อวางบอลเปิดยาวมาอีกครั้งเอาละ